เฮ้ยเฮ้ยเอา
ไอ้เพชรทางนี้เอาอะไรของมึงเนี่ย
เอา เอามันดูมันจะขึ้นไปเอาเอ้ย
โอ้โหล่วงอีกแล้วโอ้
เฮ้ย
ไปแล้วไม่รอแล้ว
ไปรอด้วยรอด้วย
โอ้ โอ้ดูนะดิยิงไปโอ้
รอ
อะไรวะไอ้เหยา
เอา ตกดันแรก
กากเกินโคตรอ่อนเลยทุกคนไอ้เหยายังไก่เลยไอ้นักมวยเหลืองเอ้ย
มึงปากดีจังวะ
ไก่เกิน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 ไก่มากทุกคนโคตรไก่เลยกุ๊ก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 
ดีจังวะ อ่ะ มึงก็เก่งมึง มึงก็เก่งแต่ในเกมแล้ววะนอกจอกูเปล่า
เอามาล่ะนอกจอมาล่ะ
เออพอไกลนอกจอกูเปล่า
ก็มาดิก็มาดิฟอร์ไกนอกจอเอาเปล่ามาดิ
โอ้ ยไอ้แม่งเอ้ยมาดิ
กูรู้จักที่ดีๆอยู่
ที่ไหน
เดี๋ยวพาไป เราจะไปแข่ง Fall Guys ในชีวิตจริงกันนะครับทุกคนไปวิ่งผ่าอุปสรรคในชีวิตจริงไป free running ในชีวิตจริงและเดี๋ยวไอ้คนนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่าในจอเนี่ยยังสู้ผมไม่ได้ และนอกจอจะเอาอะไรมาสู้ผม
โอ้โห
พร้อมเปล่า
ก็ไปเลยดีกว่าครับ
อยากเสียเหงื่อพอดีเลยครับทุกคนไปเลยดีกว่า
โอ้โหไปดิไปดิ
มาทีว่ามาทีว่ามาทีว่า
แจ๊บมาด้วย
ใช่เหรอ
เออ
มึงกินอะไรเนี่ย เคี้ยวไม่อยู่สักทีตั้งแต่อยู่บ้านจนจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
กินแคมปัสไง ขนมอบกรอบเคลือบช็อกโกแลต ตอนนี้มันมีสะสมคอลเลคชันการ์ดมินเนี่ยนอยู่ไง จะเก็บสะสมอยู่ แต่มันอร่อยเกินนะแบบเคี้ยวเท่าไหร่ก็หยุดไม่ได้สักทีเนี่ย
นี่ เนี่ยยังหยุดกินไม่ได้เลยเนี่ยกินเตื้อเลยอืม
อืม ใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออลองไปล่ะลองไปล่ะ เป็นไงเป็นยังไง
Very good
ลองอีกไหมเอาอีกไหม
เม็ดเดียวคงไม่พอ
เออต้องหลายอัน อืมเป็นกรรม
อืมเคี้ยวมันหอมกลิ่นช็อกโกแลต
ใช่
อืมเม็ดหนึ่งคงไม่ได้
กินไม่หยุดเลยกินไม่หยุดเลย
อร่อยละสิ
ของจริงว่ะเราหอมใหม่ไปแล้ว แล้วเก็บสะสมคอลเลกชันมินเนี่ยนการ์ดนี่คือไอ้การ์ดใบๆนี่เหรอ
นะ
ใช่
ใช่เนี่ยเก็บตั้งหลายอันแล้วเนี่ย
ว้าว
แต่คราวเนี้ยมันพิเศษตรงที่มันสามารถสะสมผ่านแอปพลิเคชัน Campus Fun Club ได้เลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เนี่ยกูสะสมได้หลายตัวแล้วเดี๋ยวกูจะสะสมให้หมดเลยมันมีร้อยหกสิบตัว
เฮ้ย ยังเจ๋งอะครับ
แบบน่ารักทุกตัวครับ
อุ้ยมีบุลลีด้วยโคตรเท่โหลดให้กูบ้างดี
เออเนี่ย เอาเลยจะจัดเลยให้ให้แกหญิงเขาหน่อยดิ
โหลดให้กูบ้าง
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Campus Fun Club มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกันที่ฟังก์ชันแรกนะครับ นั่นก็คือ Scan Now นะครับกดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เอาการ์ดที่อยู่บนหลังของซอง Campus เนี่ยมาสแกนนะครับ หลังจากสแกนก็จะขึ้นเป็นภาพการ์ตูน เอ อาร์ นะครับ โอ้โห ผมได้บ๊อบมานะครับพลัง Attack สี่หมื่นหกพัน นะครับ Defense สามหมื่น นะครับ แล้วเราก็ยังกดไปที่แสดงสมุดการ์ดสะสมนะครับ มันก็จะมาขึ้นว่าเรามีตัวไหนสะสมบ้างนะครับ ซึ่งมีให้สะสมถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แบบเลยนะครับ
ไหนไหนไหนขอลองการ์ดมาสแกนหน่อยสักใบหนึ่ง
อ่ะให้ก็ได้ให้ก็ได้ไหนเท่เปล่าเป็นไงขึ้นมาเท่เปล่า
เฮ้ย
ไงเป็น เอ อาร์ ด้วย
มันออกแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
เออ
โคตรเท่
นี่ได้แล้วอันหนึ่ง
damage สี่หมื่นเจ็ดพัน ออกมาเป็น เอ อาร์ Character Minion เลยนะครับทุกคน
สุดยอดปะล่ะ
อย่างเฟี้ยว
เอาอีกอันไป
เอาอีกเอาอีกเอาอีกสองเอาอีกสองเฮ้ยตัวนี้ นั่งสมาธิ มวยจีน damage ห้าหมื่นนี่
เอ้ยยังไม่มีด้วย
ก็ยังไม่มีดิวะ
<laughs>
เพิ่งได้ตัวที่สองนะครับการ์ดสนุกสนุกแบบนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมลองหามาเล่นกันดูนะครับอืมผมบอกเลยว่ามาทีหลังแซงแน่นอนไอ้น้อง
พี่ไปหลายตัวแล้วน้อง
ไปหลายตัวพี่จะครบแล้วเจ๊ยบอาจจะครบแล้ว
ไอ้แจ๊บมันจะครบแล้ว
อย่าบอกไอ้แจ๊บดิ
ไอ้แจ๊บมันอย่างเยอะ
เกิน เกิน
อ้าวมึงดูมันมึงดูมันไอ้กายเปิดคลิป
แป๊บนึงดังอยู่ เนี่ย
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bounce ดี เอ็ม Quartier ชั้นสี่นะครับทุกคน นี่นะฮะที่เนี่ยจะตั้งอยู่กับใกล้กับแคมป์ของ EVOS เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่อยู่ซอยซอยเดียวกันซอยเดียวกัน
เออถัดกันซอยเดียวอ่ะ ห่างจากแคมป์ EVOS ไม่ถึงหนึ่งกิโลครับใกล้มาก
โอ้โห มึงพวกมึงนี่นะ
วันนี้เราจะมาแข่ง Fall Guys ในชีวิตจริงนะครับแข่งกันสี่คนนะครับเราคงไม่ได้เจอหน้าที่ปั๊มมาแรมปีนะครับทุกคนดูเดี๋ยวผมขึ้น
นี่
before ให้ดู ทำไมมันลดมาขนาดนี้
เพราะผมเล่น Fall Guys อยู่ที่เนี่ยแหละ
<laughs> มาเราจะแข่งกันยังไงพี่ปั๊มสร้างกติกามาเลย
กติกาเดี๋ยวเราจะจับคู่เป็นสองคนช่วยกันด่านไหน
วันนี้ก็เคี้ยวหนึบเคี้ยวหนึบอยู่ได้
ด่านไหนถ้าไม่ผ่านเราจะบวกเพิ่มไปสิบวิด่านละสิบวิถ้าด่านไหนไม่ผ่านโอเคไหม
หูจะหมดแล้วอ่ะ เออ
ต่อคนนะแต่ถ้าสมมติ
แล้วผมกับไอ้เหยาต้องอยู่คนละฝั่งนะ
อ่ะ ถ้าสมมติด่านนี้
พอดีไม่ถูกกัน
ด่านนี้ไม่ไม่ผ่านสองคนก็บวกไปยี่สิบวิ
อ่ะ จัดไปพร้อมลุยพร้อมลุย
แล้วก็ติด
แจ๊บทีมกูแล้วกันได้
โกโป เฮ้
เออ
โอ้ยเหี้ยดูตัว
ฮัลโหลป๊อปเลย
แม่งแรงเลย
เดินไหวหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
พูดถึงใครเนี่ย
มาดิ ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับอันนี้เรียกว่าเครื่องเล่นอะไรนะ
X Park ครับผม
X-Park เนี่ยมันจะเหมือนกับในเกม Fall Guys แบบแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมแต่ว่าจากในเกมเนี่ยมาสู่ในชีวิตจริงมีตกเหวไหมไม่รู้มีดึงกันปะล่ะ
มีตกเหวปะเนี่ยมีตกเหวปะ มีตกเหวปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ครับ
มีทั้งหมดเก้าด่านคือแม่งแบบแต่ละด่านแม่งโคตรโคตรกินพลังผมบอกให้ผมดูมาละแต่ยังไม่เริ่มนะดูมาก่อน
นี่คู่แรกผมกายหงิดกับสเจ็บนะครับไอ้แจ๊บ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าคู่ไหนทำเวลาได้ดีกว่ากันระหว่างคู่กายหงิดกับเด็กฝึกงานนะครับแล้วก็คู่เนี้ยเหมือนเก่ง
ไหวหรือเปล่าเถอะคู่นั้นน่ะมันจะโม้
กูแค่มองเนี่ยกูว่าน่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแรงไว้ก่อนเก็บแรงไว้ก่อน
อะไรครับเฮ้ย
ปากดีว่ะเอาไงดีวะแพ้บทลงโทษดีกว่าวิดพื้นสองพันทีเอาเปล่า กล้าเปล่า
แค่สองพันแค่สองพันโอ้ยกระจอกใครจะทำก็ทำ
พี่ทำเหรอ
ไม่ทำ
ต้องมีหน่อยดิวะวิดพื้นยี่สิบทีใครวิดพื้นไม่ได้ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ
ปั่นจิ้งหรีด
แต่ไงเราก็ไม่แพ้อยู่แล้วอ่ะจะเอากี่พันทีก็ได้อ่ะอืมอืมอืมไป
ใช่เราไม่อ้วกอยู่แล้ว
พร้อม เริ่ม
ไป มา เฮ้ยชับชับเร็วดิแจ๊บเร็ว
เฮ้ยช้าจังวะ
เออกูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
ไป
ไปแล้ว นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยยี่สิบวิแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอยจับด้วยรอยจับ
เฮ้ย
รออยู่เร็ว
กูว่าไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟให้มันเร็วเว้ย โหมึงโคตรเร็วเลยสิบวิเองไอ้ไก่
อันไหนต่อวะอันนี้ ตามมาเร็วแจ๊บตามมาดิตามมาดิ มาแล้วเว้ยไปไปต่อต่อต่อเร็ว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 กระจอกมากกูอะของจริงทั้งในเกมและนอกเกม
สีดำเท่านั้นสีดำเท่านั้นเดินเดี๋ยวกูเอาใหม่
โอเค
สีดำเท่านั้น เริ่มใหม่เริ่มใหม่กลับมากลับมา
เราจะไปก่อนนะ
ไปกันเลย มาแล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เฮ้ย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  เอาไปแล้วเนี่ย
กระจกไม่แตกใช่ไหม ยอมแพ้แล้วเนี่ย
รายการน้องนี่เท่าไหร่พี่ตอนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นาทีครึ่งเองโคตรไวเลย
นาทีครึ่งเอง
เฮ้ยเราแพ้ไปด่านหนึ่งแล้วแจ๊บด่านนี้ห้ามพลาดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยต่อให้กูหน่อยดิ เอาเอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่
เอา
ไอ้เหี้ยโกโปรหลุด
ไอ้โก้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โก้โมโดน
ไปต่อไปต่อ
ไอ้แจ๊บใส่เลย
ไอ้คอยโกง
เอ้ยต่อต่อให้ต่อให้
เอาดิเอาดิ
ต่อให้อ่ะ
ต่อให้พักเสาเอาดิ
ไป
กูเหนื่อย
ไปก็ทุกอันนะ
แย่แล้ว เออบอกสิพี่
บวกทั้งหมดตอนนี้บวกทั้งหมดสามสิบวินะครับ
แจ๊บมึงเริ่มใหม่วะ
แจ๊บพักได้นะพักได้นะแต่ว่า
เออพักได้นะ
แจ๊บอย่างผิวเลยทุกคน
แจ๊บครับไป สวย
เฮ้ย
เวลานี้ครับหยุดแล้วนะครับ หยุดเวลา
แค่แอคไปหนึ่งที
ตอนนี้เวลาสามนาทีห้าสิบเจ็ด
สี่นาทียี่สิบเจ็ดวิ เวลาของทีมเรา มันเหนื่อยยังวะ
เหนื่อยดิจะแบกอ่ะ
ต้องกลับไปออกกำลังกายแล้ววะ มาดิ ลงมาดิ
สองสามไปครับ
เร็วดิเร็วดิ
ไปแล้วไปแล้ว เอาทำอะไรทำอะไรทำอะไร ยี่โกงอ่ะ
เขาโยนกลับมา
เฮ้ยกูไม่รู้มันโยนกลับมาได้
โอ้
สวยสวย เฮ้ยนี่ไปไงวะเพชร
ไต่ไต่มาไต่มา
ไวจัดไวจัด ชิบหายแล้วแจ๊บ
ที่ผ่านแล้ว
เฮ้ยพี่ไต่เชือกไว้ไต่เชือกไว้
เราโคไปเยอะเป็นที่สองเนี่ย
แล้วคอมโบ
พวกกูของจริงเรื่องวะสามนาทีแล้วสามนาทีแล้ว
เฮ้ยเว้ยเว้ย
สามนาทีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเอาไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โดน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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เฮ้ย ไปเลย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  ไม่ผ่านแล้ว ด่านนี้ทีมน้ำหนักเยอะกว่าลำบากว่ะ
จริง
ควบคุมน้ำหนักอาจจะควบคุมน้ำหนักยากนะทุกคน
เฮ้ยได้ไป
ตามไหวเหรอพี่ หนักลงมาเยอะแต่ว่ากล้ามเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วบัง ของจริงของจริง อ่า ปังได้ไงวะเขาแข็งแรงเลย กูว่าแพ้แน่เลยวะ มันกี่นาทีแล้วของเรา
สามห้าสิบ
โอ้โหแตก
อะไรอุตส่าห์ต่อให้จะไม่ได้หรอ
ก็บอกแล้วพักได้ไป
หมดแรงดึงเฮ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะ ดึง ดึง ปั๊มอีกสิบวิพี่สิบวิแปดเจ็ดหก ห้า อาโลโลโลเดียว แตก
เอากดหยุดดิครับ
ไหนดู มึงไม่กดอยู่ในนั้น
กดแล้ว บอกไปกี่วิเฮ้ยแต่เราบวกด้านนี้สองครั้งเขาไม่ผ่านสองคนไอ้ตรงสีชมพูเนี่ย
ก็แพ้อยู่ดี
ก็เท่ากันสามสิบวิยังไงก็ชนะ ยังไงทีมเราก็ชนะเว้ย
เขาต้องบวกตรงนี้ด้วยใช่หรอ
ใช่ใช่ต้องบวกโชคดีนะครับที่มันไม่เอากติกา สองพัน ทีไม่งั้นกูตาย
ตายจริง
ไอ้แพ้ว่ะไปถึงเวลาของคนโดนของคนพ่ายแพ้
อ่ะบทลงโทษคนแรกของเรา บทลงโทษปั่นจิ้งหรีดยี่สิบที
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวให้ อ่ะสิบก่อน
คือปั่นจิ้งหรีดยี่สิบทีอ่ะ
สิบทีพออ่ะกูลดให้
เฮ้ย
แค่สิบทีก็ภาพหมดแล้วอ่ะ
แต่มึงต้องยืนด้วยดิสิบทีไม่ใช่นั่งเออ
สบายสบาย
อ่ะงั้นอีกสิบไป
ไป
เอาท้ายเออยืนด้วยยืนด้วยเออเอาดิเอาดิเอาดิแขนสั่น
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอ่ะ
แขนสั่นแขนสั่นยังไง
ปิดพื้นแทนไม่ได้เหรอ ปิดพื้นแทนไม่ได้เหรอ
เอางี้อ่ะกูรู้แล้วของมึงพิเศษเลยปั่นยิ่งดีแค่สิบพอแล้วมึงวิดพื้นสิบปั่นเสร็จวิดเลย ท้ายรอบท้ายรอบท้ายเอาวิดเลยวิดพื้น
วิดไหนวะเฮ้ย
วิดพื้นดิวิดดิ
วิดไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูวิดขยับตัวได้วะ อะไรวะเนี่ย
แปดเก้าสิบ
กูของจริงไอ้น้องมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ไปแล้ว ไปแล้ว เหนื่อยมากครับทุกคน เวียนหัวจะออกด้วยนะฮะ ต้องกลับมาออกกำลังกายจริงจังแล้วแหละ อย่าลืมนะครับทุกคน อย่าลืมมาสนุกกับ แก๊งมินเนี่ยนการ์ดสุดป่วน มีให้สะสมถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แบบเลยนะครับทุกคนเนี่ยยิ่งสแกนยิ่งสนุกรีบสะสมกันให้จุใจถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>